เน้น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 วันนี้มี 2 กรุ๊ปพี่วุฒิพี่ก้อยเป็นมื้อสุดท้ายก่อนเดินทางไปสู่พะงันเทรลรูปแบบการฝึกในวันนี้จะเป็นลักษณะของ power เล่นในรูปแบบของเร็วแรง และมีในลักษณะของ endurance เข้ามาเกี่ยวข้องทำในลักษณะของ circuit training ท่าที่ 1 จะเป็น slam ball chest pass นะครับก็คือเป็นลักษณะของการ pass บอลออกจากหน้าอกของเรานะครับ วิธีการนะครับเราให้สมาชิกนะครับได้ยืนตรงเท้ากว้างระดับเดียวกับหัวไหล่บอลอยู่ระดับหน้าอกออกแรงผลักไปด้านหน้าให้เร็วแรงโดยใช้ในส่วนของ upper body เป็นตัวออกแรงในการเคลื่อนไหวของท่าที่ 1 นะครับ แรงๆครับเสียงเสียงดังฟังชัดครับพี่วุฒิพี่ก้อยเน้นเน้น power คือเร็วแรงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ต้องเร่งในจังหวะที่ก้มหยิบจับแล้วผลักอย่างต่อเนื่องไม่ต้องเร่ง เอาจังหวะที่เตรียมพร้อมแล้วผลักไปข้างหน้าให้เร็วแรง ในท่าที่ 2 เป็นในรูปแบบ half kneeling rotation throw เราจะนั่งชันเข่าขาข้างเดียว แล้วก็เป็นการ rotation throw ก็คือขว้างจากลำตัวด้านข้างบิด twist ทุกคนอาจจะสงสัยว่าในลักษณะของการวิ่งเทรลมันจะช่วยอะไรนะครับ นึกถึงเวลาเราใช้ไม้ pole ในการบิด หรือว่าการแกว่งแขนแทงข้อศอกไปทางด้านหลัง รวมไปถึงการแบกเป้ลำตัวแขนของเราเป็นตัวช่วยส่งแรง จับกำปึ๊บลองดูว่าแรงซ้ายขวาของเราอะไรเร็วแรงกว่ากันนะครับ ในรูปแบบของการฝึกทีละข้าง alternate นะครับทีละฝั่งก็จะเป็นการเช็คดูประเมินว่าความสามารถของกล้ามเนื้อซ้ายขวามีimbalance สมดุลมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ ในท่าที่ 3 จะเป็นในลักษณะของ squat upward throw นะครับขว้าง squat ขึ้นด้านบน ย่อจังหวะที่รับบอลแล้วย่อลงให้ต่ำสุด รับบอลแล้วย่อลงพี่ก้อยระวังหน้าผากระวังอะไร ระวังไปหมด ในท่าที่ 4 ครับ ในรูปแบบของ sled push เป็นลักษณะของการวิ่ง แล้วก็ push ก็คือผลักในส่วนของ sled ไปทางด้านหน้า เที่ยวเดียวไปกลับจบแล้วก็พักไปไปไปเดินให้เร็วเดินให้เร็วดิรอบที่ 2 ลองเป็นแขนเหยียดตรงดูซิอะไรหนักเบากว่ากันหนักต่างช่องนะครับ ในส่วนของขามีผลต่อความเร็วแรงนะครับไปไป push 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 ตั้งรับไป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  push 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 2 นาทีพักครับพี่วุฒิไปไปไปไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งแต่ให้ต่อเนื่องหมายความว่ายังไง ไม่ได้เร่งแต่ให้ต่อเนื่องปั๊บปั๊บปั๊บเอาทีนี้เรางอข้อศอกดูสิงอข้อศอกปึ๊บอะไรหนักเบากว่าใช่ไหมระดับคานมีผลต่อระยางในการเคลื่อนไหว โดยในท่าที่ 1จะเป็นลักษณะของการ slam ball chest pass ลักษณะของการบอลอยู่ที่หน้าอก แล้วก็ pass ไปสู่กำแพงให้เร็วแรงที่สุดเป็นการบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าอก หลังแขนควบคู่กันไปทำงานสอดประสานร่วมด้วยช่วยกัน ต่อมาท่าที่ 2 เป็น half kneeling rotation throw นะครับผมเป็นการ alternate สลับทีละข้างทำทีละฝั่ง เป็นในเรื่องของการแรงบิดหมุนจากลำตัวด้านข้างซ้ายขวา ในรูปแบบของการวิ่งเทรลมีลักษณะของการแบกเป้ มีลักษณะของการ uphill ที่ต้องใช้ไม้ pole เพราะฉะนั้นแล้วลำตัวด้านข้างมีผลต่อการออกแรงบิด twist ส่งตัวเราเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าได้ควบคู่กันไป รูปแบบของท่าที่ 3 เป็น squat upward throw นะครับผมลักษณะของการย่อ squat แล้วก็ ผลักบอลขึ้นด้านบนนะครับผมจังหวะที่เรารับบอลให้ย่อ squat อีกทีหนึ่งกล้ามเนื้อ lower body ก็จะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะส่งต่อไปสู่ท่าที่ 4 ในรูปแบบของการ sled push นะครับมีท่าทางของการวิ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะทำทั้งหมด 4 เซตท่าละ 10 ครั้ง ในส่วนของ sled ไปกลับนับ 1 ระยะเวลาในการพักระหว่างเซต 2 นาที ระหว่างท่าไม่มีต่อเนื่องให้ได้มากที่สุด ก็เป็นลักษณะของการฝึกปฏิบัติในเช้าวันนี้สำหรับพี่วุฒิพี่ก้อยในรูปแบบของ power endurance ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในจังหวะที่ไม่มีการพักนะครับ